ค่ะ บังคับบัญชาได้ไหม ทุกคนที่ฟัง ต่างคนต่างคิด จะมีปัจจัยที่จะให้คิดอีกหรือเปล่า เพราะว่ากำลังฟังก็คิดแล้ว ฟังแล้วคิดอีกหรือเปล่า เห็นไหมคะ ใครจะรู้ นี่เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะฉะนั้นทำไมเราพูดถึงเห็นบ่อยๆล่ะ ก็เพราะเหตุว่าไม่คิดถึงเห็นกันนี่ ก็คิดถึงแต่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นทั้งวันตลอดเรื่อยมาตั้งแต่เด็ก ถึงแม้วันนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เช้ามาก็คิดถึงแต่สิ่งที่ปรากฏให้เห็น ลืมว่าถ้าไม่มีเห็นก็ไม่มีสิ่งที่ปรากฏให้เห็น แล้วเมื่อไหร่จะรู้จักว่าเห็นเป็นธรรมะที่ไม่ใช่เรา เป็นสิ่งที่มีจริงแน่นอน เพราะกำลังเห็น แต่ว่าไม่รู้ว่าเห็นก็คือธาตุสิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้นแล้วต้องรู้ จึงเป็นธาตุรู้ ซึ่งต่างกับธาตุอื่นๆที่ไม่รู้ แข็งไม่รู้ ใครจับแข็งแข็งก็ไม่รู้ ลองไปพูดกับแข็งสิคะ แข็งจะตอบไหม กลิ่นไม่รู้ รสไม่รู้ เพราะฉะนั้น ที่ปรากฏในชีวิตทุกชีวิตนะคะ ตั้งแต่เกิดมา ก็มีเห็นแน่ละ ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย แล้วคิดนึกต่างๆนานาจากสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย เท่านั้นเอง ไม่เกินกว่านั้น รู้ไหมว่ายังมีอีกมากนัก แต่ไม่ปรากฏ ถ้าจะปรากฏก็ทางหนึ่งทางใดใน6ทาง เท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่ว่าทั้งวันก็เห็นอย่างนี้ทุกวันด้วย แล้วเมื่อไหร่จะรู้สักที ในธรรมะ ซึ่งมีจริงและเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งสิ่งที่กำลังปรากฏทุกขณะ คือธาตุรู้นะคะ ที่ใช้คำว่าวิญญาณะหรือว่าจิตตะก็ได้ หมายความถึง สิ่งที่มีจริงที่เกิดขึ้น ไม่มีรูปร่างใดๆเลย ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้ค่ะ เกิดแล้วเห็น เดี๋ยวนี้เกิดแล้วได้ยิน นั่นคือธาตุรู้ ซึ่งคนไม่สนใจ ไม่คิดถึง จึงทุกครั้งที่พบกันเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ลืมพูดถึงเห็น พูดถึงได้ยิน เพื่อว่าจะได้ไม่ลืม เพื่อว่าเมื่อไหร่มีปัจจัยที่ใครจะสนใจขึ้น ค่อยๆเข้าใจขึ้น ว่าแม้เห็นเกิดตลอด ไม่เคยขาดเลยสักขณะเดียว ในชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ก็เป็นสภาพที่ปิดบัง เพราะไม่มีใครคิดถึง เพราะฉะนั้น จึง ยึดถือสภาพธรรมะ ว่าเป็นเรา ไม่ใช่ว่าพอพูดอย่างนี้แล้วก็ จะ หมดความเป็นเรา แม้พูดเมื่อกี้นี้ก็เราพูดถึงนั้นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะละความเป็นเราได้ ไม่ใช่แค่ฟัง แม้แต่คำว่าธาตุรู้เนี่ย ถ้าไม่ปรากฏจริงๆจะรู้ไหม ลองคิดดูนะฮะ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเลยปรากฏ แต่รู้ แยก จากสิ่งที่ปรากฏทั้งห้าทาง ไม่เหลือเลยสักทางเดียว ถ้าเหลือหมายความว่าธาตุรู้ไม่ได้ปรากฏ แต่สิ่งที่ถูกรู้ปรากฏ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่กำลังปรากฏปิดบังธาตุรู้ เพราะไม่ได้เคยคิดสักนิดเดียว ว่าธาตุรู้นี่แหละเป็นใหญ่ที่สุด ถ้าธาตุรู้ไม่มี ไม่มีอะไรจะปรากฏ โลกไม่มี ดาวไม่มี ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ไม่มี ต้นไม้ไม่มี อะไรก็ไม่มีเลยที่จะปรากฏ ถ้าธาตุรู้ไม่เกิดขึ้น